สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Sansanee Sriyangnok วันนี้จะมานำเสนอการใช้ภาพดาวเทียม Sentinel-2 ด้วยโปรแกรม SNAP ค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเข้าเว็บไซต์นะคะ ที่ชื่อว่า Copernicus Open Access Hub นะคะ เข้าไปแล้วก็เข้าไปที่เว็บแรกค่ะ จากนั้นนะคะ แล้วก็เลือกตรง Open Hub ค่ะ จากนั้นก็จะเข้าสู่ Copernicus Open Access Hub นะคะ โดยอันนี้นะคะก็จะเป็นเว็บนะคะที่เราจะดาวน์โหลดภาพ Sentinel-2 นะคะ โดยเราจะขั้นแรกนะคะ เราจะเข้าไปที่ลงทะเบียนนะคะ อันนี้เราก็จะมีเราจะล็อกอินไว้นะคะ โดยถ้าสมมุติเราล็อกอินไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่เราล็อกอินไว้ ถ้าสมมุติเราไม่มีนะคะ เราก็จะมา edit profile ใหม่ โดยอันนี้ก็จะเป็นการลงทะเบียนใหม่นะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาค้นหาประเทศนะคะ ก็คือประเทศไทยนะคะ แล้วก็หาพื้นที่ที่เราต้องการศึกษานะคะ โดยเราจะเลือกเป็นพิษณุโลกค่ะ ใกล้ๆแถวมอนะคะ บริเวณในตัวเมืองพิษณุโลกค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะคลิกขวาเพื่อ digitize ค่ะ เราจะ digitize เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ครอบคลุมอำเภอเมืองทั้งหมดเลยค่ะ ในตัวเมืองทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการเราสามารถ delete ถ้าเราไม่ต้องการนะคะ เราก็สามารถกดตรงเคลียร์นะคะ แล้วก็ digitize ใหม่ได้เลยค่ะ เอาเป็นกว้างๆไว้นะคะ เพื่อจะครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดค่ะ เมื่อเรา digitize ในพื้นที่ที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็ไปที่สามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ เพื่อเลือกข้อมูลนะคะ อันแรกก็จะเป็น Sort by นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Setting Date นะคะ เป็นวันที่ถ่ายภาพนะคะ โดย เราจะเลือก ตรงนี้นะคะ เป็น Date Sending ค่ะ เป็นวงโคจรนะคะ รอบโลกจาก ขั้วโลกเหนือเป็นขั้วโลกใต้ลงมานะคะ อันนี้นะคะเป็น Setting Period ค่ะ เราจะเลือกวันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ปีนะคะ เป็นพ.ศ. 2019 ค่ะ เลือกเป็นข้อมูลนะคะ เป็นเดือนที่ไม่ค่อยมีเมฆนะคะ ช่วงก็จะเป็นช่วงหน้าร้อนกับหน้าหนาวค่ะ อันนี้เป็น start นะคะ เริ่มนะคะ แล้วก็ สิ้นสุดวันที่เท่าไหร่นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะเลือกเป็น Mission Sentinel-2 ค่ะ ตรงแพลตฟอร์มนี้นะคะ เราจะเลือกเป็น 2A ค่ะ Product Type นะคะ เราจะเลือกเป็น 2A นะคะ เป็น Atmospheric ค่ะ ซึ่งเป็น ค่าที่ปรับแก้แล้ว แล้วก็สามารถประมวลผลภาพได้เลยค่ะ ตรง Orbit นะคะ หมายเลขวงโคจรแบบสะพัดนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น Cloud Cover ค่ะ เราสามารถเลือกได้นะคะว่าเราจะเอาเมฆกี่เปอร์เซ็นต์ โดย อันนี้นะคะเราจะเลือกเป็น 0เอาเป็น 0 ถึง 5 ค่ะ เมื่อเรากรอกข้อมูลครบแล้วนะคะ เราก็สามารถกดค้นหาได้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นชุดข้อมูลที่เราสืบค้นนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 10 Product หรือ 10 ภาพนะคะ เราสามารถค้นหาได้ทั้งหมด 25 นะคะ แต่ที่เราได้นะคะก็จะเป็น ที่ 10 ภาพค่ะ ไอ้ตรงดำๆนะคะ ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่เนื้อภาพนะคะ ไม่ใช่ข้อมูล ซึ่งเราไม่ต้องการนะคะ เราต้องการพื้นที่ที่สามารถครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดที่เราต้องการนะคะ อันนี้ก็จะดูได้นะคะว่าอันนี้เป็นฝั่ง อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่ง หาความแตกต่างนะคะ อันนี้นะคะ เราก็จะ ดูนะคะว่าภาพอยู่ตรงไหน ส่วนของภาพนี้อยู่ตรงไหนนะคะ อันนี้เราก็จะมาดูภาพค่ะ ตรงขาวๆนี้นะคะ ก็จะเป็นปริมาณเมฆนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าภาพแรกนะคะ ก็จะมีปริมาณเมฆที่เยอะมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะดูข้อมูลภาพนะคะ Attribute ของภาพนะคะ ก็จะมีชื่อภาพนะคะ แล้วก็ขนาดของภาพ มี Product นะคะ ว่า Cloud Cover เท่าไหร่ ข้อมูลตามนี้นะคะ Processing Level Level 2 นะคะ เมื่อเราต้องการภาพนี้นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ซึ่งดาวน์โหลดนะคะ ก็จะเป็น แบบ zip ไฟล์โดยที่เราไม่ต้องแตก zip นะคะ